50 15 20เคยเห็นไหมรู้สึกว่าหนังฮ่องกงเขาจะเล่นกันน่ะ หลายคนเขาเล่นเป็นอยู่แล้ว
สมมติ
ยื่นมือออกมาทั้งหมดเลยเพราะว่าคุณก็มีคนละ2มืออยู่แล้วอย่างเงี้ยรวมเขาเรียกว่าศูนย์นี่เขาเรียกว่าดูผลรวม
ศูนย์
ศูนย์5สิ5อย่างนี้ก็5ก็ได้ปิดสิกำสิกำสิเปิดสิอย่างนี้5ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใน1ทีม2ท่านตัวแถม1ใครชนะก็ว่ากันไป
อย่างนี้ตัวแถมก็ต้อง
พี่
เขากำลังอธิบายเนี่ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
พร้อมนะครับ
ผมเริ่มก่อนนะ
เริ่มครับ5อ้าวได้มาแล้วหนึ่งครับจบเลยครับ จบเลยครับ5อ้าวจบเลยโอ้โหสนุก ทำตามเลยอ่ะ
ทำเป็นเล่น
ถ้าได้หนึ่งนี่ชนะเป็น2เลยนะเอาเริ่มครับ
20
ยังไม่ได้ครับกลับมาครับ
10
อะไร
โง่ ไอ้พวก สะดุ้งหาป้าเหรอ
ชอบ เริ่มครับ
ศูนย์
อ้าวเรียบร้อยเลย ครับ
อย่ากดผมนะ ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวก่อนคือศูนย์ก็ยังไม่รู้ไอ้50ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ให้ผมตายซะ
เอามือมาดิเนี่ยรวมแล้วมันศูนย์ไหมล่ะ
ที่ผมตีหัวตัวเองเดินไปคิดเมื่อกี้นะว่าไอ้หนุ่มมันชนะผมด้วยวิธีไหนผมไม่รู้เรื่อง
เขาพูดอะไรก็อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์นะ
หลายอาคารมานี่ประสาทผมไม่อยู่กับเรื่องตัวนะ
เริ่มครับ
10
ยังครับยังไม่10ครับเริ่มครับ
พี่บอกตรงนะ
เดี๋ยวสอนให้
โอเค มาเลย โอ้ระหว่างคนไม่เข้าใจกับคนเข้าใจฟังคำสั่งให้ดีพร้อมมาเริ่มก่อนนะครับเริ่มครับ
10
อ้าว
0
เอาละ
0
เดี๋ยวศูนย์แล้วคุณจะแบไว้ทำไม
ผมบอกพวกคุณไปแล้ว
อันนี้ผมถามเฉยๆแล้วมันจะศูนย์เมื่อไหร่อย่างของคุณยัง10อยู่เลยอ่ะยังไม่ได้ครับ
10หยิบมาเลยหยิบมาเลย
อะไรหยิบเราแพ้
10
โอเค ยกประโยชน์ให้
10
เดี๋ยวคุณอย่าพูดดังเลยเขาตกใจ
ที่มันช้าเนี่ยพี่เก่งไม่ใช่อะไร5
ได้ถูกเลยแพ้ฟาวเลยนะ พร้อมนะเริ่มครับ เดี๋ยว หยุดผมเก่งอ่ะ
เกรงเลย
คุณก็โอ้โห
เอาเลยที่พี่เขาเก่งต้องโดนหรอกพี่เถอะ ห้า ห้า
พร้อมนะ เริ่มครับ
5
เอาเรียบร้อย ก็ดูดิ5เอาไปละ พร้อมเริ่มครับ
10
เฮ้ยอย่านี้5ไม่ได้กลับมานี่ครับ
10
เอาละแล้วจะเป็นที่10เอากลับมา
5
แล้วมันจะชนะยังไง ก็ปาก5 พอ 10เนี่ย
บอกตรงนะในชีวิตไม่เคยอายเท่ากับวันนี้เลย
เขาไม่ได้
5
อย่างเงี้ยถูกต้อง5มัน10มันเกินอยู่แล้ว
จำไว้ ถ้าเอ็งจะเอาศูนย์เอ็งต้องไม่แบ
แล้วบัม
ต้องมีสมาธิที่ แกต้องทำได้
5 5
เอา5เนี่ยปล่อยให้เขาหุบไปหมดเลยเป็นศูนย์อ่ะ ก็10อยู่ดีเลย
มึงยังเกิน5เลยอ่ะ
10
นี่
เอา
เอาสิ
ตาหัว โอ้ย
ตาเรา
เอามาครับ
5
มีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว
15เปลี่ยนมือ
เอ้าผมจะเปลี่ยนก็เรื่องของผมนี่
เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนก็เท่าเดิม
เท่าเดิมเปล่า
เท่าเดิม15ค่ะ
ผมเปลี่ยนก็เท่าเดิมก็เรื่องของผมเรื่องของผม
ก็จะเปลี่ยนทำไมเนี่ย
ใครแพ้
ใครแพ้ครับจ่า
นี่ไง ก็นี่มาทำตลกให้ดูเนี่ย
ลงแล้วกันนะครับ ไปครับ
0
เฮ้ย โอ้ ศูนย์ เอ้าโนมได้มาหนึ่งหม่ำล่องครับ
ห้า
อ๋อยังไม่ได้ครับเป็น10ครับ
ห้า
โอ้โห อย่างนี้ดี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 ได้แล้ว
15
อ้าวโอ้โห
ห้า
เขามาแล้วนวดหน่อยนวดหน่อยนวดหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาเชื่อเรา
เอาแล้วเอาแล้ว
อันเนี้ยเราอย่าเชื่อเขา
ลงแล้วครับ10 ผมเข้าใจว่าเขาจะออกมา เอาชนะได้ครับ
15
โอ้ยถ้าออกหมดเสร็จเลยยังไม่15นะกำมานงครับ
แต่มีหลอกมีหลอกมีหลอก
ศูนย์ยัง ไม่ศูนย์เราอย่าไปรีบศูนย์ตามเขาเราเหนือติดไปหน่อยไม่เคยเห็นเหงื่อเยอะ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกอ่ะ
ห้า
ชนะเลยชนะเลย ชนะเลย
ชนะแล้วชนะแล้ว เข้าใจเข้าใจ นะ
เครียดมาก
เราชนะแล้วชนะแล้ว
โอเค
เขากำลังซึ้งอยู่